สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Drive Trend Thailand วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาพบกับการรีวิวรถ SUV ยอดนิยมที่หลายคนรอคอยกันอย่าง Toyota Corolla Cross 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทย และเรียกได้ว่ามีการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์คนเมืองและการเดินทางต่างจังหวัดได้อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Toyota Corolla Cross 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูสปอร์ตหรูและดุดันกว่าเดิม ไฟหน้าเลดแบบใหม่ทรงเรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้ต่อเนื่องกับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ เส้นสายของตัวถังเน้นความโค้งมนแต่มีกล้ามเนื้อในตัว ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่เพิ่มความพรีเมียม ส่วนไฟท้ายเลดดีไซน์บางเฉียบเชื่อมต่อกันด้วยแถบโครเมียม เพิ่มความล้ำยุคและโดดเด่นบนถนน ภายในห้องโดยสาร Toyota Corolla Cross 2026 ถูกปรับปรุงให้หรูหราและสะดวกสบายมากขึ้น วัสดุภายในใช้โทนสีทูโทนแบบ soft touch เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่งพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก JBL ที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง ด้านขุมพลังโตโยต้าจัดเต็มให้กับ Corolla Cross 2026 โดยมีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร Dynamic Force และระบบ Hybrid Generation ใหม่ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 150 แรงม้ามาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ eCVT ที่เน้นความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันสุดๆ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถในกลุ่ม SUV ขนาดกลางและยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อให้ตอบโจทย์การขับในทุกสถานการณ์ ระบบกันสะเทือนและการควบคุมพวงมาลัยได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มความมั่นคงในการเข้าโค้งและความนุ่มนวลบนถนนขรุขระ เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงด้วยฉนวนกันเสียงรอบคัน ทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบและให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนรถยุโรป ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Corolla Cross 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลน Lane Departure Alert พร้อมระบบช่วยควบคุมพวงมาลัย Lane Tracing Assist รวมถึงระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานตอนกลางคืน นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับจุดอับสายตา Blind Spot Monitor และกล้องรอบคัน 360 องศาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง สำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย ยังคงกว้างขวางเหมือนเดิมเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีเพียงแค่เตะใต้กันชนท้าย เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือเดินทางท่องเที่ยวสุดสัปดาห์ ส่วนหลังคาแบบ panoramic sunroof ขนาดใหญ่ก็ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งและสบายตาให้กับทุกการเดินทาง โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Cross 2026 ถือว่าเป็นรถที่พัฒนาไปอีกขั้นทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะความประหยัดและเทคโนโลยีความปลอดภัยเรียกได้ว่าคือ SUV ที่ครบเครื่องที่สุดในตลาดตอนนี้ เหมาะสำหรับทั้งคนโสดครอบครัวเล็กหรือคนที่มองหารถที่ใช้งานได้หลากหลายทุกสถานการณ์ และสำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,50,000 บาทในรุ่นเบนซิน และรุ่นไฮบริดอยู่ราวๆ 1,250,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งอุปกรณ์ ฟีเจอร์และความปลอดภัยต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก เพื่อนๆที่ชื่นชอบรถแนว SUV สไตล์หรูแต่ใช้งานได้จริง Toyota Corolla Cross 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ เพราะนี่คือรถที่รวมความสบายประหยัดและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง Drive Trend Thailand เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด ข่าวสารวงการยานยนต์และเทคนิคการขับขี่ที่เรานำมาฝากทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ